นายชนัท รานุรักษ์ เลขาธิการโครงการลูกปทุมต้นแบบต้านโกง จากการดำเนินงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราได้นำนักเรียน ในจังหวัดปทุมธานี สามพันห้าร้อย กว่าคน ทั้ง เจ็ด อำเภอ ยี่สิบสอง โรงเรียน เข้าชมโครงการปปช.พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ ต้านโกงที่ปปช.กรุงเทพ ขณะนี้ มีข่าวจากเด็ก ในโครงการของเรา ทั้งเจ็ดอำเภอ แจ้งว่า มีการซื้อเสียง และก็ เราก็ได้ประชุมกับทาง โครงการประธานโครงการ แล้วก็ได้ดำเนินการขอออกเป็นข่าวว่าเราเราได้รับข้อมูลจาก เด็กและเยาวชน ในโครงการของเราเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ทีนี้เราก็เลยได้ได้ปรึกษากับทางผู้ใหญ่ ในโครงการลูกปทุมต้นแบบต้านโกง ว่าเมื่อเด็กแจ้งความประสงค์มาแบบนี้เราก็ต้องตอบสนองเด็กๆโดยตั้งรางวัลไว้ว่า โครงการ คดีใดที่เด็กได้ส่งรายชื่อมาให้เราและได้ดำเนินการจนถึงที่ที่สิ้นสุดหรือได้ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วจะมอบเป็นเงิน สองแสน บาทเมื่อรับข้อมูลจากเด็กและเยาวชน ที่ส่งมาให้ถึงเราแล้วเราจะปิดเป็นความลับและเราจะส่งต่อให้กับ เจ้าหน้าที่ภาครัฐ ดำเนินการต่อ ให้คดีสิ้นสุด
โรงเรียนหอวังปทุมธานี ลูกปทุม ต้นแบบต้านโกง โรงเรียนปทุมวิไล ลูกปทุมต้นแบบต้านโกง
โรงเรียนบัวแก้วเกสรลูกปทุมต้นแบบต้านโกง โรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยาลูกปทุมต้นแบบต้านโกง โรงเรียนสายปัญญารังสิตลูกปทุมต้นแบบต้านโกง
แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานคณะครูทุกท่านนะคะมาร่วม นั่งด้านหน้าด้านแถวสีฟ้านะคะ แถวสีขาวด้วยนะคะแถวหนึ่งแถวสองไว้ให้น้องๆที่ถือผ้าป่านะคะเราควบกิจกรรมผู้บริหารนะคะขอเรียนเชิญค่ะ เอามาแล้วค่ะขบวนกองยาวปทุม โรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีนะคะเป็นกิจกรรมชมรม ตามความสนใจที่นักเรียนมีความถนัดเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะเปิดสอนมาทั้งหมด ยี่สิบห้า คุณเอกอะคุณเอก ขอยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะขอเชิญค่ะ มาถ่ายรูป